สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยนะผ่านมุมมองบูรณาการนะครับในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับบนหลักวิถีทางสายกลางอริยมรรคมีองค์แปดประการคำสอนในพุทธศาสนานะครับคือช่องผมนะครับนอกจากจะพูดถึงมุมมองบูรณาการในการใช้ชีวิตประจำวันแล้วเนี่ยนะครับผมยังพูดถึงนะเรื่องของการวิเคราะห์สถานการณ์ข่าวสารทางเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมภูมิรัฐศาสตร์โลกด้วยซึ่งหลายครั้งนะครับก็จะเจาะลึกไปถึงเรื่องของความขัดแย้งแล้วก็สงครามซึ่งก็เตือนกันนะครับว่าถ้ามองตามเหตุปัจจัยเราเนี่ยเรามีโอกาสสุ่มเสี่ยงที่จะเกิดศึกสงครามใหญ่หรือมหาสงครามโลกครั้งที่สามได้หรือสงครามนิวเคลียร์ได้นะครับแต่คราวนี้หลายคนเนี่ยนะพอได้ยินคำว่าสงครามโลกครั้งที่สามหรือสงครามนิวเคลียร์เนี่ยก็เกิดเป็นความทุกข์ใจขึ้นนะครับก็เขาเรียกว่า เอ่อไม่อยากให้เกิดขึ้น นะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยนะ การที่เราได้ยินเรื่องของสงครามโลกที่สามแล้วเราเกิดเป็นความทุกข์ใจเนื่องจากเกิดความกลัวเนี่ย อันนี้เราก็โดนกิเลสตัณหาเนี่ยเล่นงานแบบหนึ่งนะก่อนที่จะเกิดสงครามโลกครั้งที่สามจริงๆนะครับหรือบางคนเนี่ยนะไม่อยากให้มันเกิด นะแต่บางคนก็อยากให้เกิดนะถามว่าทำไมถึงอยากให้เกิดเพราะบางคนรู้สึกว่าตัวเองเป็นทุกข์อยู่แล้วในปัจจุบัน นะเห็นความเสื่อมศีลธรรมนะความชั่วร้ายของผู้คนในสังคมเนี่ย ที่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำความชั่วความร้ายความทุจริตความโกงนะความหลอกลวงล่อลวงนะความรุนแรงนะครับการทำสิ่งผิดศีลธรรมต่างๆผู้คนก็เกิดเป็นความทุกข์เห็นสังคมอย่างนี้นะก็อยากให้มันเกิดเกิดไปเถอะนะมันจะเกิดสงครามโลกนี้สามจะเกิดสงครามนิวเคลียร์ก็เกิดเกิดไปเถอะนะมันจะได้ล้างโลกไว้อะไรประมาณนี้ มีคนอยากให้เกิดก็มีนะเพราะว่าตัวเองเป็นทุกข์นะมีความเอ่อเรียกว่าไม่สบายกายสบายใจอยู่ นะกับอีกพวกหนึ่งก็คือกำลัง สุขสบายอยู่มีทรัพย์สินเงินทองรวยอู้ฟู่อยู่ ยังติดอยู่ในสุขนะยังยังไม่อยากตายอ่ะพูดง่ายๆก็ไม่อยากให้เกิดสงครามโลกที่สามไม่อยากจะเกิดสงครามนิวเคลียร์ วันนี้จึงมาชวนคุยกันว่าเราจะวางใจอย่างไรสำหรับนะนักภาวนา นะถ้าเกิดคนที่ นะครับเออภาวนามาดีแล้วก็ไม่ต้องกลัวหรอกนะสงครามนิวเคลียร์สงครามโลกที่สามเนี่ยถ้าคนที่ยังภาวนาไม่ดีนะควรกลัวสงครามนิวเคลียร์สงครามโลกครั้งที่สาม นะครับ โดยเฉพาะนะ ถ้าเกิดใครที่สามารถเห็นไตรลักษณ์บ่อยๆนะก็จะปล่อยวางเรื่องของไอ้ความทุกข์ต่างๆนี้ลงได้เพราะฉะนั้นเวลาฟังข่าวสงครามโลกครั้งที่สามสงครามนิวเคลียร์คนที่เห็นไตรลักษณ์บ่อยๆคิดถึงไตรลักษณ์บ่อยๆก็ปลงได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ มันคนที่ต้องการให้สงครามโลกที่สามเนี่ยอยากให้มันเกิดก็เป็นทุกข์แบบนึงนะ ยามที่มันไม่เกิดเนี่ยบางคนบอกว่าอยากให้เกิดจังเลยสงครามโลกที่สามเนี่ยแล้วมันไม่เกิดมันก็เป็นทุกข์แบบนึง เพราะมันถูกตัณหาครอบงำ หรือคนที่พูดถึงสงครามโลกที่สามแล้วไม่อยากให้เกิดเลย ก็เป็นทุกข์แบบหนึ่ง นะถ้าวันหนึ่ง เขาเกิดขึ้นมาก็เป็นทุกข์อีกแบบหนึ่ง พูดง่ายๆคือการมองโลกด้วยตัณหา อยากให้เกิดหรือไม่อยากให้เกิดเนี่ย นะก็แล้วมองโลกด้วยตัณหามันไม่ได้มองโลกตามความเป็นจริง มันก็เกิดเป็นความทุกข์ทั้งสิ้น คนที่อยากให้เกิดสงครามโลกครั้งที่สามเพราะขณะนี้ตัวเองทุกข์เห็นความเสื่อมสังคมต่างๆอยากให้เกิดสงครามโลกครั้งที่สามแต่มันยังไม่เกิดก็เป็นทุกข์หนักเข้าไปอีกเพราะความอยาก คนที่กำลังสุขสบายอยู่เลยนะกำลังหลงร่ำรวยทรัพย์สินเงินทองเกียรติชื่อเสียงก็ไม่อยากให้มันเกิดถ้าวันหนึ่งมันเกิด ก็เป็นทุกข์หรือมันยังไม่เกิดแต่ไม่อยากได้ยินว่ามันจะเกิดก็เป็นทุกข์ เห็นไหมครับก็คือโดนกิเลสตัณหาเล่นงาน ทั้งสองกลุ่มเลยทั้งอยากให้เกิดแล้วก็ไม่อยากให้เกิด เพราะอะไรครับเพราะใจเรามันไม่ได้วางความเป็นกลาง แล้วมีสติปัญญาพินิจพิจารณาเหตุปัจจัย ถ้าเรามีใจที่วางความเป็นกลางไม่ถูกตัณหาความอยากหรือความไม่อยากครอบงำมีสติปัญญาจำแนกแยกแยะเหตุปัจจัยต่างๆมีโอกาสมีความสุ่มเสี่ยงไปที่จะเกิดหรือไม่เราจะป้องกันตนเองได้อย่างไร เนี่ยเขาเรียกว่าใช้สติปัญญาในการดำรงชีวิตนะครับ เพราะฉะนั้นนะ ใครที่ได้ยินข่าวสงครามโลกที่สาม นะอยากให้เกิดแล้วมันไม่เกิดก็เป็นทุกข์ ใครได้ยินข่าวสงครามโลกที่สามไม่อยากให้มันเกิดวันหนึ่งถ้ามันเกิดขึ้นมาก็เป็นทุกข์เพราะว่าใจเรามันถูกตัณหาเล่นงานนะทั้งสองฝ่ายนั่นเอง ทั้งภวตัณหาแล้วก็วิภวตัณหา วิธีการถูกต้องคือวางใจเป็นกลางมองโลกด้วยสติปัญญา สำคัญนะครับภาวนาให้ดีเตรียมรับมือทุกสถานการณ์นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ